สิ่งที่จะขาดไปไม่ได้เลยนะคะสำหรับการจัดงานแต่งงานก็คือการเตรียมอาหารไว้ต้อนรับแขกของเราค่ะ ทีนี้ก็มีคำถามเข้ามามากมายเลยนะคะเบลคะต้องเตรียมอาหารตอนไหนบ้างไว้ต้อนรับแขกของเรานะคะเบลอยากให้ดูเวลาจัดงานของเราเป็นหลักก่อนเลยค่ะว่า งานของเราเนี่ยเป็นช่วงไหน เช่น ถ้าสมมติว่าเป็นงานที่จบแค่ช่วงบ่ายหรือช่วงเที่ยงเนี่ย ก็จะต้องมีอาหารหลักๆอยู่ 2 มื้อค่ะ มื้อแรกเลยนะคะ ก็เป็นอาหารเช้านะคะ หรือคุณจะเตรียมไว้เป็น coffee break เบาๆ ไว้รองท้องก็ได้นะคะ เผื่อแขกที่มาร่วมงานตั้งแต่ช่วงเช้า แล้วก็อีกมื้อหนึ่งก็จะเป็นอาหารกลางวันค่ะ ส่วนถ้าเป็นงานเลี้ยงเย็นอย่างเดียว ก็ไม่จำเป็นจะต้องมี coffee break นะคะ ก็คือเตรียมไว้เป็นอาหารเย็นอย่างเดียวเลยได้นะคะ แต่ถ้าเป็นงานที่เป็นแบบบ่ายเลี้ยงเย็นมันก็คล้ายๆกับงานเช้าเลี้ยงกลางวันนะคะ ก็คือจะแนะนำว่ามีอาหารรองท้องไว้สำหรับแขกที่มาร่วมงานตั้งแต่ช่วงบ่ายนิดนึงนะคะ ช่วงที่เขารอจะเข้างานเลี้ยงเย็นเนี่ยจะได้เหมือนกับว่าท้องไม่โล่งจนเกินไป เดี๋ยวจะเกิดอาการหิวกันได้นะคะ ซึ่งในส่วนของอาหารที่เตรียมให้แขกที่มาร่วมงานก่อนอาหารมื้อหลักเนี่ยเราจะเตรียมเป็นถ้าอย่างเป็นงานเช้าเนี่ยจะเตรียมเป็นอาหารเช้าเบาๆรองท้องเลยก็ได้พวกข้าวต้มนะคะ พวกแซนด์วิชพวกติ่มซำพวกนี้ได้หมดเลยนะคะ หรือว่าบางงานจะเตรียมเป็นแค่ชากาแฟเบาๆกับขนมชิ้นเล็ก ๆ แบบนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะ ส่วนของงานบ่ายงานเย็นเนี่ยบางทีเขาจะนิยมนะคะเป็นแบบ welcome canapé ก็คือเป็นแบบอาหารชิ้นเล็กๆ แล้วก็มี soft drink เสิร์ฟอะไรแบบนี้ก่อนเข้างานเลี้ยงเย็นก็ทำได้เหมือนกันนะคะ ซึ่งถ้าถามว่าแล้วถ้าเป็นมื้อหลักล่ะนิยมจัดเป็นอะไรได้บ้างโอ้โหได้หลากหลายมากเลยค่ะ ก็ที่เห็นโดยทั่วไปเนาะก็จะมีโต๊ะจีนใช่ไหมคะโต๊ะจีนก็คือการที่แบบแขกลงไปนั่งแล้วก็มีเสิร์ฟตลอดเลย หรือว่าเป็นแบบบุฟเฟ่มีการแขกสามารถเดินไปเลือกอาหารที่ไลน์อาหารเองได้ หรือเป็นแบบ sit down lunch sit down dinner คือการเสิร์ฟอาหารเป็นคอร์สเมนูคล้ายๆโต๊ะจีนแต่อันเนี้ยมันไม่ต้องแชร์อาหารกันก็คือ จานของใครของคนนั้นไปเลยนะคะ มีหลากหลายมาก หรือบางคนจะเป็นแบบค็อกเทลเบาๆค็อกเทลในที่นี้หมายถึงว่าเป็นอาหารแบบชิ้นเล็กๆนะคะ จะแบบตกแต่งน่ารักน่ารักสวยๆนิดนึง แล้วก็เพิ่มซุ้มอาหารเข้าไปแบบนี้ก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะนี่ก็เป็น รายละเอียดของอาหารนะคะ ที่ต้องเตรียมไว้ให้กับแขกแล้วก็แถมให้สำหรับบางคนที่ เป็นงานที่มี อย่างเช่นงานที่เบลจัดเนี่ยหมั้นตอนเช้าเลี้ยงกลางวันเนาะตอนเช้าก็มีอาหารเช้าและงานเลี้ยงกลางวันก็คือจัดเป็นอาหารบุฟเฟ่ต์แล้วตอนบ่ายมีพิธีโบสถ์ต่อค่ะ ซึ่งหลังจากจบพิธีโบสถ์เนี่ยก็แขกก็เตรียมกลับบ้านเนาะแล้วทีเนี้ยมันก็ทิ้งระยะจากอาหารกลางวันประมาณ 2-3 ชั่วโมงบางทีอาจจะเริ่มหิวกันได้แล้วอะไรแบบนี้เบลก็จะแนะนำว่าให้มี snack box เนี่ยแจกแขกนะคะ เพื่อให้เขากลับไปรับประทานกันบนรถหรือว่าไปรับประทานที่บ้านได้ก็เป็นไอเดียนะคะในการเตรียมอาหารจัดเลี้ยงให้กับแขกของเรานั่นเองค่ะในงานแต่งงานค่ะ